ยันต์ปู่ฤาษีตาไฟขี่เสือ ดีด้านไหนเหมาะกับใคร ฟังให้จบครับ เข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาของช่อง ตอนนี้ผมเองก็เปิดรับสมัคร สมาชิกแบบพรีเมียม ค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชมคลิปวิดีโอก่อนคนอื่นนะครับ และคุณสามารถที่จะส่งสติกเกอร์เป็นการสนับสนุนช่องได้ ก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่าใครที่ติดตามอาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์เนี่ยนำเงินส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้เอามาทำบุญ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย หรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันครับในเรื่องของยันต์ปู่ฤาษีตาไฟขี่เสือ ว่าเหมาะกับใครอาชีพไหนวันเดือนปีเกิดอะไร ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ายันนี้นะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะครับ นอกนั้นเนี่ยในเจ็ดวันก็คือสักได้หมดทุกคน นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพนะครับ อาชีพก็คือ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองคน อาชีพที่เกี่ยวกับการ เจอผู้คนมากๆ ต้องการที่จะข่มให้อยู่ หรือว่าต้องการที่จะสะกดให้อยู่ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง อาชีพที่มีความเสี่ยง นี่ก็ใช้ได้อยู่ หรือแม้แต่อาชีพค้าขาย นะ ต้องการที่จะตะปบเหยื่อให้อยู่ นะ ก็ใช้ได้ อาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์ ก็ใช้ได้นะครับ ยันนี้มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ป้องกันคุณไสยศาสตร์ เสริมตบะเดชะ คนที่เป็นหมอดูอาจารย์สักยันต์หรือว่าคนที่สนใจเรื่องเวทมนต์พระคาถา ถ้าได้สักยันต์นี้ก็จะยิ่งเพิ่มอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ทำให้มี sixth sense ลางสังหรณ์แม่นนะครับ หรือบางคนคือศึกษาเล่าเรียนพระเวทอาคมเนี่ย ก็จะบังเกิดความขลังนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ผู้ที่สักยันต์นี้นะ ถ้า ตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีความชอบในเรื่องการนั่งสมาธิ เรื่องการสวดมนต์ ก็จะยิ่งทำเราขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเรียนสนใจเรื่องเวทมนต์คาถาก็จะ เก่ง เก่งขึ้น นะครับ มันรู้สึกว่าทำวิชาขึ้น อาจารย์ก็เล่าไว้แบบนี้ ทีนี้ พระคาถา นะครับ พระคาถา ท่องว่า ปูชามหาจาริยัง ปู่ฤาษี ตาไฟ มหามุนี ทรงพยัคฆ์ ประสิทธิ มหาอิทธิฤทธิ์ เตชานุภาเวนะ อิทานุภาเวนะ ลาภลาภา มามะมามา เอหิมะมะ จิปิเสขิ ก็สวดท่องไปนะครับ สามหนเจ็ดหนนะครับ ถ้าเราได้สักมาแล้ว ทีนี้คาถาแต่ละสายแต่ละสำนักอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ คาถาของสำนักนี้ อาจารย์ก็เอามาให้ใช้เป็นกลางๆ แสดงว่าคุณสักสำนักอื่นมา ถ้าอาจารย์คุณไม่ได้ให้พระคาถาไว้ คุณสามารถเอาคาถาบทนี้สวดท่องได้ แต่ถ้าจะเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ก็แนะนำนะครับ เขียนคาถาพระคาถาใส่สมุด แล้วก็ธูปห้าเทียนห้าดอกบัวห้านะครับ ตั้งต่อใส่พานแล้วก็ตั้งต่อหน้าพระพุทธท่องนะโมสามจบ แล้วก็อธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าขอบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะ ข้าพเจ้าขอใช้พระคาถาบทนี้ ขอให้สวดแล้วขลังดังครูบาอาจารย์ทำมาแต่เก่าก่อนนะ ก็อธิษฐานแบบนี้หรือใครจะนึกถึงอาจารย์ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าท่านอยากจะสักยันต์นะครับ อยากจะดูดวงติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันนะสำนักอาจารย์มีการสักยันต์มีการดูดวง มีดูฮวงจุ้ย มีการสักลายมือ ค่อนข้างทำหลากหลายอย่าง ก็ปรึกษากันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปสักอาจารย์ท่านอื่นแนะนำนะก็ปรึกษาสำนักที่เราจะไปสัก เพื่อเป็นการให้เกียรติครูบาอาจารย์ของท่าน แล้วก็เพื่อเป็นการให้ความเกรงใจในตัวผมเองด้วยนะครับอ่ะสำนักผมอยู่บางซื่อกรุงเทพนะ ใครอยากจะมาก็ยินดีต้อนรับนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ